สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับผมมีแนวทางเลขไม่น่าลงทุนครับ สูตรนี้แม่นมากครับพี่น้องเนาะครับแต่ว่าจะเป็นเลขตัวเดียวเด้อครับผมเลขตัวเดียว บนหนึ่งตัว ไม่ไปร้อยสิบหน่วย ล่างหนึ่งตัวไม่ไปสิบหน่วยครับผมครับ ถือว่าเอาอยู่ครับตั้งแต่ปีกายแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางตัวเลขไม่น่าลงทุนเอา พี่น้อง เอฟ ซี บ่มีเลข ตัดก็ลองเอาเลขปู่ไปครับผมคลิปนี้เป็นแนวทางตัวเลขของ ปู่อารมณ์ดีเด้อครับพี่น้องปู่อารมณ์ดีครับที่น้ำเชื่อลงไปเพิ่นจะมีเลข หลักสิบหลักหน่วยบนครับพี่น้องเนาะหรือว่าหลักสิบบน หรือว่าเลข วิ่งล่างครับผมครับซึ่ง อ่าที่ปู่ให้มาครับผมเขามาเชียร์ก็ได้ รับรู้น้ำปูน้ำเด้อครับผมสูตร ปูเห็ดไห่เบิ้งแล้วก็ก็มาเชียร์ก็ย้อนไปก็ โอเคเลยครับพี่น้องเนาะ แมนอีหลีเลยครับผมตั้งแต่ปีใหม่มาครับเลขที่น้ำเชื่อลงไปเด้อครับผมตั้งแต่ปีใหม่มาครับพี่น้องเนาะยังไม่หลุดครับผมพอมาลงคลิปจะเป็นยังไงครับผมลองเบิ้งเหมือนกับเลขดับในคลิปนี้แหละครับพี่น้องครับปูกับ ให้วิธีคิดมาครับผมดับบนดับล่างก็ลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะว่าจะเอาอยู่บ่ครับผมพ่อมาขึ้นเวทีครับเป็นแนวทางเบิ้งเด้อครับพี่น้อง ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่เก่ามาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปู่อารมณ์ดีครับเช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์หรือน้ำชัยในเด้อครับผม ปู่ครับ
ฮัลโหล
เก่ามาเชียร์การนมัสการครับ ครับ
เออ
ครับ ครับ น้ำเชียร์ได้เลขเด่นไปแล้วเก่ามาเชียร์อยากได้เลขบ่เด่นนะ ครับ
เอาเลขเอาเลขนอนว่าถ้าได้ตื่นเนาะ
ครับปู่ครับ เลขไม่น่าลงทุนครับพี่น้องเอา
เออ ให้ให้มันนอนให้มันนอนคือใครอยู่ในกระตาอันน้ำเชี่ยเอาไปวัดนั่นน่ะเนาะ
ลองเบิ่ง ครับปู่โอ้ <laughs> ปู่ก็เห็นอยู่ครับ ครับผม
จะเอา
เลข
บนหรือเอาล่างก่อน
เอา บนก้อนก็ได้ปู่
เออ อันนี้จะรับบ่บ่ท่านได้ตื่นไหม
ดับ ครับปู่ เป็นใครอยู่ที่ปู่
แม่
<laughs> ครับ
เลข ไม่น่าลงทุน
ครับผม
สี่
ไม่น่าลงทุนบน
เออ
สี่
ร้อยสิบหน่วย
ครับผม ทุกหลัก ดับทุกหลักพี่น้องที่ที่มีหลักลอยในใจซี่กะเบาๆเด้อครับผมหลักสิบหลักหน่วยคือกันครับ
แมน
สูตรนี้
ตัวมันน่าลงทุนที่สุดก็คือ
ก็คือ
ห้ากับแปด
ห้ากับแปดห้ากับแปดห้ากับแปดนี่เอาไปใส่กับเลขเด่นปูบอกปู
สิแมนไปจังซั่นตัว
<laughs> แต่มันจะมาเด้อปูเนาะ
<laughs>
ปูที่น้ำเชี่ยลงไปก็คืออ่าหนึ่งหนึ่งกับสามนะปู
แมนหนึ่งกับสาม
ครับหนึ่งกับสามบนครับผมลงคลิปไปแล้ว แล้วก็มาที่เลขไม่น่าลงทุนล่าง
มีบ่น่าลงทุนลางอันนี้ก็รับบ่ตื่นข้ามปีเพิ่นน่ะบ่ทันได้ตื่นอยู่
ตั้งแต่ปีที่แล้วมานะปู
แม่น
ครับ
กันปีที่สองที่สามมันก็สิรับอีกอยู่ที่สันนิษฐอันนี้
<laughs> ขึ้นเวทีเป็นยังไงเนาะวันนี้เนาะ
<laughs> มันก็รับอยู่คือเก่ามันนั่นน่ะ
รับคือเก่านะปู
แม่น
ครับดับล่าง
ศูนย์
ศูนย์
แม่นบ่น่าลงทุน
ทุกหลัก ดับล่างศูนย์ทุกหลักครับไม่น่าลงทุน
แม่นเพราะว่า <coughs> เพราะว่านี่มันข้ามปีแล้วนะ
ครับปูข้ามปีแล้วคือว่าปีที่แล้วนี่เอาอยู่แล้วเนาะปู
แม่นหมดปี
หกเจ็ดนี่หมดปีแล้วก็มานี่แหละครับพี่น้องผมเป็นสี่หางวดหรือว่ามานี่อีก
แม่น
ยังอยู่นะครับผมเหมือนกับเลขบนด้วยกันเนาะปู
แม่นมันมาออกตั้งแต่ออกพรรษาพุ่นมา
ครับ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆข้ามปีฮอดตั้งต้นปีใหม่อีกเออมาอีกคือเก่าแหม
อืม
มันก็บ่ทันได้หลุดจักเที่ยแหม
ครับ
คันซั่นมันสิได้อันยี่สิบสี่งวดอยู่ตั้งแต่นับขึ้นไปนี่
ยี่สิบ โอ้ยี่สิบสี่งวด
และ
ดับเอาอยู่
อัน อันบนนี่อันบนนี่มันก็ยี่สิบสองงวด <coughs>
ครับ
มันบ่ทันได้หลุดบ่ทันได้นั่นจักเที่ยบ่ทันได้ต้องมันจักเที่ย
ครับปู
จังว่าหัวก็เปิดมีดเห็นสันนิษฐาน
โอ้มีหลายอย่างเลยนะปูเนาะ
ก็เลยบอกน้ำแช่ว่าเป่าบุญกินเปิดมีดแล้วเด้อก็ยังบอก
เออแล้วเข้าใจความหมายครับผม ดับบนสี่ดับล่างศูนย์ครับ
แม่น
โอ้ศูนย์นี่ก็
คันผู้ใดเออคันผู้ใดมักจังซี่เก่าขึ้นข้างบนก็ได้บ่เป็นหยัง
<laughs> อืมมาปูเนาะ
แม่นคันสี่ผู้ใดมักจังซี่เก่าลงล่างก็ได้บ่เป็นหยัง
ครับ
อันนี้มันบ่ห้ามเพราะว่ามันนี่มันห้ามมันแค่หลักของมันซื่อ
ครับ ดับล่างบนไปได้ครับผม
แม่น ไปได้
ดับบนล่างไปได้ครับ
แม่น
ถ้าจะไม่ลีครับพี่น้องเนาะก็คือไปเล่นล่างสิครับผมถ้ามักซี่ถ้ามักศูนย์กับไปเล่นบนเอาครับผม
แม่น
เพราะว่าสูตรปูก็
แม่นจังซั่นแหละได้
ยี่สิบสี่งวดเด้อครับผมล่างนี่ยังไม่หลุด นี่แหละครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ปูกับมีแนวทางเลขดับมาฝากนี่แหละครับผมสำหรับเลขเกิดกับยุที่น้ำเชียเด้อครับพี่น้องครับ
เออ อันระระวังอันเฮยกซ่องเนี่ยล่ะ
อันเลขเกิดที่ปู
แม่น
โอ้เฮียยกช่องก็ดีแล้วปูครับผมปูอารมณ์ดี <laughs> ครับ
ของของของแม่แม่ยังก็อันฝันว่าได้หาบเนี่ยมันนั่นน้ำเชี่ยก็ยังคุ้มไปเอาอันเลขหนึ่งมาใส่แปดอีกอยู่ติ
อันบอได้พออันเดบอได้ปูอันเพิ่น
นะ
บ้านเลขที่เพิ่น
เออกันนั่นล่ะ
ครับ <laughs> บ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งแปดหนึ่ง
คันเขาเจ้าให้ซ้ำนั่นก็เอารถเปียงก็จะไปคุ้มเอาบ้านเลขที่เขาเจ้าเห็นหยัง
อ๋อ บอได้ปูพ่อพ่อแม่เพิ่นบอกปุ๊บนี่ เอฟ ซี เด้ปูบัดนี้ เอฟซี
อืม
ครับผมได้ได้ถามเพื่อ เอฟ ซี เพราะว่าอ่าคนฟังนี่เริ่มจะสังเกตเอ้าทำไมไม่ถามบ้านเลขที่อีกเดี๋ยวบาทนี่ปูยากอีก
อืม
ครับตลาดสุดนี่ปูพอ เอฟ ซี โทรมาเพิ่นฝันจักโมง <laughs> คือก็ถามเพิ่นเนี่ยอีก <laughs> ครับโอ้ยผมก็ลืมถามแต่ฝันก่อนที่แจ้งนี่สิแม่นเลยเพิ่นว่าไหมครับ
อืม
ครับ
ใครอยู่อันแม่จี้เราก็ว่าถืออยู่
ครับผม
มันบ่ออกดอกบ้านเลขที่เราก็ยังบอกถืออยู่
อ๋อครับแต่ว่ามันก็ติดหนึ่งอยู่ที่ปู
เออมันติดอยู่ทางติดนั่น
ครับมันสิเป็นงามทั้งคุณบ่ปูศูนย์ห้าสามแปดสามเจ็ดเพิ่นบ่ปูเพิ่นฝัน
อืมลาลามันอยู่พุ่นลามันอยู่รอพุ่นลา
มาปูเนาะ
แม่น
เอาครับพี่น้องเนาะเลขความฝัน
ครับเออคันข้างบนเนี่ยยานมันเอาหนึ่งขึ้นไปใส่อยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ตอนนี้เนาะปู
แม่นมันกระแสมันดังแห้ง
ครับหนึ่ง เดี๋ยวจังค่อยเถื่อมีโค้งสุดท้ายปู่จิมาย้ำอีกทีหนึ่งเด้อครับผมเบิ่งที่น้ำเชียร์
อ่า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 จังซั่นเนี่ย
Channel ได้ ครับ ก็มาเชียร์กับสิรบกวนปู่สำนีเด้อครับปู่
อ่าให้เจริญเจริญ
กราบขอบพระคุณปู่ สาธุปู่กราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับผม คลิปนี้จะเป็นเลขบ่หนาลงทุนเด้อครับพี่น้องบ่แม่นว่า ดับหัวกระดับได้เด้อครับพี่น้องเนาะเป็นปีแล้วครับผมครับ ก็มาเชียร์ก็ได้เฮ็ดย้อนไปพร้อมครับผมไปกับปู่แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดไปจนถึงปีกายแล้วครับผมเฮ็ดย้อนไปแค่ปีนี้ครับ เลขดับปู่อารมณ์ดีครับไม่น่าลงทุนบน ทุกหลักคือ สี่เด้อครับผม ไม่น่าลงทุนล่างทุกหลักคือศูนย์ครับพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับผม ถ้ามักซี่กับเลนล่างครับผมมักศูนย์ก็เอาใส่บนน้ำครับ เหมือนตอนนี้เลขความฝันของพอผู้ถอกคือศูนย์หาด้วยครับผม จะเริ่มมาเลขฝันนี่ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าอย่าลืมว่า พอมักจะมีที่เด็ด วัน ที่สิบห้าสิบหกอีกเด้อครับพี่น้องอย่าลืมครับ นี่แหละครับผมแนวทางตัวเลขครับพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบหกมีนาคมเลขดับปู่อารมณ์ดีครับ มักกะจัดคัดกระพานครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยลงเงินไปน้ำกันเด้อครับผมสิบหกมีนาคมหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ